ก็มาถึงแล้วนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอชาติการนะครับ เดินทางมาสองร้อยกิโลนะครับ ถึงที่ สวนของคุณพ่อแล้วนะครับ คุณพ่อก็สั่งไปรถพรวนดินนะครับยี่ห้อดีเวอร์รุ่น เก้าเก้าศูนย์ ดี นะครับเครื่องยนต์ดีเซล
ไม่เร่งคันเร่ง
ใช่ครับทุกครั้งต้องเติมคันเร่ง เติมแบบเติมเยอะๆครับ แล้วค่อยผ่อนเอาทีหลัง
เร่งก็เร่งให้สุด
ใช่ครับแล้วก็ผ่อนเอาทีหลังก็เหมือนรถไถเดินตามเราสตาร์ททุกครั้งต้องปิดวาล์วครับ
อืม นี่คือวาล์วเขา
ใช่ครับก็บางทีวาล์วตัวนี้มันอาจไม่ล็อกแล้วก็กดวาล์วตัวนี้ครับ แล้วก็ดู
นี่เขาล็อก
เป็นชุดสาดดินยกล่องครับ ตัวนี้เป็นสาดดินแข็งเวลาหน้าแรงครับ ตัวนี้เป็นจอบถากหญ้าครับ
อืม
เวลาหญ้ายาวหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อให้ใช้ตรงนู้นได้ยาว
ใช่ครับ ก็ สองตัวนี้ใช้สัน สองตัวนี้ใช้จิกครับ
อืม
ก็จะเป็นตัวนี้มันก็จะอยู่ในระบบนี้ครับ มันจะใช้สันอย่างเงี้ยครับ
สาดสาดดินเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นตัวพรวนครับ
พวนพวน
พรวนปรับหน้าดินปรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวนอืม
ใช่ครับ แล้วก็
ตัวนี้ตัวสาด
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวสาดดิน ตัวสาดดินจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช้สัน
ฝั่งนี้อยู่ด้านนี้ใช่ไหมอ่า
ฝั่งนี้ครับ จะใช้สันอย่างนี้ครับ
ตักสาดขึ้น
แต่ว่าสองตัวนี้จะใช้ระบบจิก แต่ใช้ตัวนี้จิกลงครับ อยู่ฝั่งนี้ จะจิก
จบมุ้ง
มันหมุนมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ หมุนลายนี้
หมุนไปนู่น
หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนลายนี้ก็ครับผม ก็ในคู่มือก็มีครับ
แต่ว่า
แต่ว่าผมอธิบายไปคร่าวๆล้อเราสามารถขยับขยับเข้าไปอีกได้ครับ
อ่าเขาเข้าด้วย อืม
ครับผม
อธิบายการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วครับ ก็จะทดสอบให้คุณพ่อดู ไล่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็เลยลองที่ สวนยางนะครับ จะมีหญ้าอยู่ขึ้นอยู่แล้วก็ใช้จอบถากหญ้านะครับ ทำงาน เป็นแปลงมันแปลงเล็กๆนะครับ ใช้ทดสอบครับแปลงใหญ่ไม่สามารถไปได้นะครับ เพราะว่าฝนตก ก็ใช้ใบจอบถากหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้ามีลักษณะสูง ก็ทดสอบให้คุณพ่อได้ ดูเล็กน้อยนะครับ มาดูร่องที่เรา เพิ่งถากหญ้าไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ หญ้าหายเลยครับดูร่องที่ยังไม่ ถากนะครับ ก็จะมีหญ้าอยู่ ขึ้นสูงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคันที่สองของเราในวันนี้นะครับ
ใช่เมื่อกี้ ซ้ายช้าครับถ้าอยากให้เร็วกว่านี้แล้วก็
ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อันนี้เป็นเกียร์ว่าง
อำเภอชาติการนะครับ ที่
ตัวนี้เป็นเกียร์เร็วครับก็
ตำบลบ้านดง ครับผมพรุ่งนี้จุดหมายของเราก็จะอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่อำเภอเมืองนะครับ
ไม่ได้
อ่าเหลืออยู่สามคันนะครับก็ จังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีนะครับ
คือเกียร์หนึ่ง
จุดหมายของเรา
เบา
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ